ตีดิตีบวกดิ ขึ้น7โหบวก7ก็ใช้เงินนะไอ้เป๊ปไอ้เหี้ย
100,000อะพี่
100,000อะบวก7อะ3 4โหบวก7ใช้100,000อะไอ้เหี้ย ผมก็รออยู่เหมือนกันครับบวก8อะ เออ สัตว์
เออไอ้เหี้ยมาเด้
ไอ้เหี้ย
วู้
7มาว่ะ เล่นก่อนเล่นก่อน มึงดูสแตทแม่งเด เนี่ยมึงดูบวก8มันเพิ่มแบบทวีคูณเลยนะ เนี่ยทองอ่ะคล่องตัว มันต้องได้อันนี้7ด้วยนะมันต้องได้7ด้วยใช่ไหมถ้าได้นี่คือ7ใช่ไหมแป๊บ
ใช่พี่
เนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ย ถ้าได้ทองอ่ะ การแตก BID การแตกไหม BID การแตกไหม ใครมี ID การแตกบ้างไหม เจอใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เมาดาวดำมาเลย
มี ID การแตกบ้างไหมซาเน่ซาเน่น่าจะดีกว่าซาเน่น่าจะดีกว่า ซาเน่น่าจะดีกว่า ไม่ดีก็เอ็มบัตเดี๋ยวผมหาก็ได้หาวิธีก็ได้มั้งน่าจะไม่ยากหรอกมั้ง
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
โคตรเกลียดเดอะบอยเลยนะเว้ย ไม่ใช่เดอะบอยนี่หว่าไอ้เหี้ยคนเหมือนเดอะบอยเลย
ส่งไปมา
ผมเกลียดเดอะบอยเกมนี้มากเลยอะ
พักกานาซา
<coughs> แม่งยิงคมเหี้ยอะไรวิ่งดีด้วยไอ้สัตว์โคตรเกลียดอะ
เปอร์ตี้
ไม่ค่อยดี
รอยส์ เบรเม่
แรเนอร์ ฮอกกานาซา เปอร์ตี
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ดูแม่งวิ่งเด
ทำท่าจะเปิดบอล ผู้เล่นต้องหยุดชะงักแล้วครับเมื่อธงผู้ช่วยสะบัดขึ้น
เอ้า ไอสัตว์
ดูเผินๆทีแรกนี่คิดว่ามีโอกาสล้ำอยู่เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายก็อย่างที่ภาพช้าจะได้เห็นกันมันเป็นการล้ำจริงๆครับ
ขอไอดีคินกันแตกสักทีสองทีได้ไหมวะจะใจดีให้ว่าน้องน่ะ ขอซื้อต่อได้เฮียขอคินพี่ขอกันแตกสักสองที
สกัดได้แบบแม่นยำ
โทนี่ โครส
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
เปอร์ตี
เฮียพี่โอ๊ตโอ้โหไอสัตว์ไอ้โคตรเกลียดเลยเฮีย
นั่นคือประตูแรกที่ กำหนดชะตากรรมของเกมในวันนี้
ว่าอะไรมึงจะหมดไปวะเนี่ยไอสัตว์พี่โอ๊ต
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ว่าไหร่จะหมดวะไอ้เฮีย
ประตูขึ้นนำ 1-0
มันยังไม่หมดอีกเหรอวะ
ต่อบอลได้ดี
รอยส์
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ฮอกกานาซา
เฮ้ยเฮียเอ้ย
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียบอลในกรอบเขตโทษ บล็อกได้สุดยอด
เปอร์ตี เบรเม่ แรเนอร์ โทนี่ โครส
เมื่อไหร่พี่โอ๊ตมันจะหมดไปแป๊บ
กุลิต
น่าจะหมดแล้วมั้งพี่พี่โอ๊ตอะใกล้น่าจะใกล้มากๆแล้วพี่จริงๆมันน่าจะหมดไปแล้วนะ
รอยส์
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
แต่มันยังมีคนนี้เล่นอยู่นะเนี่ย <coughs> พี่โอ๊ตเนี่ย
ฮอกกานาซา กุลิต
แล้วแม่งตัวเล็กและผิวด้วยนะไอ้เฮียพี่โอ๊ตอะ
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เก่ง <laughs> ตัวพี่โอ๊ตไม่งยังเก่งอะ
ยอดเยี่ยมมากโทนี่ ครอส ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธง ไม่มีใครครองบอล
ฮอกกานาซา กุลิต
มึงดูเด็ดเป๊ป
เหมือนจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
มึงเห็นนะมึงเห็นกระชากลูดิเกอร์ปะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย โคตรไวอ่ะ
โกเรสกา เปอร์ตี้ แรเนอร์
จบครึ่งแรก
คีนใจดีจัง
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
ฮะ ได้แล้วเหรอ ใกล้เหี้ยละ
โอล่า เปอร์ตี้
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
ข่วยเกือบโดน
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู ลูกนี้มงเข้าทำประตู
รูดิเกอร์ โทนี่ โครส
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก โทนี่ โครสส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
โทนี่ โครส
คืนบอลให้กับเพื่อน
เปอร์ตี้
ช้าไปนิดเฮียโค้ด
กุลิต แรเนอร์ ได้ครอสแล้ว
โอ้นั่นคือสกอร์ เขาทำเข้าประตูตัวเองครับ
โหดนะ
เก่งพี่
บทจะเสียประตูก็มาเสียง่ายๆเลยครับ
เป็นประตูตีเสมอ 1-1
กูตีบอกแปะมา4 รอบแล้วนะเว้ย นี่ไม่มีกันแตกไอ้สัตว์ ก็เสียดายเลยเฮีย
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
หวยถ้าไอดีเก่ากู มีกันแตกนะไอ้เฮียกูได้เยอะสัสๆแล้วนะ
เขาสกัดลูกนี้ได้ทีม
ลืมพี่
เลยพ้นอันตราย
โทนี่ โครส
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
ช้าไปหน่อย
โกเรสกา โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
เขากำลังมองหากองเชียร์ ลูกนี้ได้ยิง เป็นสกอร์พวกเขานำ
แบบนี้วอลเทอร์กันโอ้โหไปไกลตีเลยไอ้เหี้ยเผื่อบ่งไม่เข้าด้วยไอสัตว์เมื่อกี้เนี่ย
ไล่ตามมา2-1
เออหม่งไม่เข้าด้วยไอ้เหี้ย
เขาได้ลูกฟรีคิก
แต่พี่ตีมันติดนะพี่ ตาเถ่าของเรา
ฮอกกานาซา
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
เฮ้ยเหี้ยเตี้ยเกินไอสัตว์พี่เดลามกูไอ้เหี้ย
โลล่า โอ้โหโอกาสได้ประตูเห็นแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะพลาดได้
กันแตก 300 เอาครับ
โอกาสทำตัวมาไกลครับดันมาตายตอนจบก็ได้
เอา20 ใบอะ จนกว่าจะติดบอก8อะ เอาหมดอะ
รอยส์
ถ้ามีอะ
ไม่ใช่พี่เขาหมายถึงกันแตกไอ้ไม่เกิน300,000 ล้านพี่
ทำท่าจะเปิดบอล
300B คือ 300,000 million พี่
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
คืออะไรวะ
ไอ้กันแตกที่มันมีสองแบบไงพี่
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
กันแตก 300กับกันแตก500ไงพี่
ใช่นี่กันแตก 300
ที่มี
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่
นะใช้กันแตกน้อยจัดเลย
ใช่มันใช้แค่กันแตก 300
ยิงผ่านผู้รักษา
ใช่
เองครับตัวเนี้ย
ประตูเท่านั้นก็พอ
มันใช้แค่กันแตก 300
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
น้อยจัดเลยอันเนี้ย
ทำประตูไล่มาได้3-1
รอยส์
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้ โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
มัทธิวส์
จิ้มบอลพลาดอ่ะ
โอตี
เกมนี้เข้าสู่ช่วง7 นาทีสุดท้ายแล้วครับ
ฟิลิปลาม
บอลเดอร์วิ่งมาสอดมาสอดมา
ยัดเข้าไปได้เลย
โอ้โหเฮีย
โอ้โหลูกนี้กินผู้รักษาประตูไม่ได้
โอ้โห
โอกาสมาถึงแล้ว
ปิดไม่อยู่
ทำประตูได้ ได้ประตูมาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆครับ
ใช่หรอไอ้วอลเลอร์เพิ่งเข้าเกมมาได้ไม่นานเองหรอเอาดี
เป็นลูกสำคัญจริงๆครับเป็นประตูแห่งความหวังของพวกเขาเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเกมจบไปแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับยังมีประตูดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นได้อีก
ไอ้เหี้ย
เบรเม่
เฮ้ยเหี้ยโดนไหมเนี่ยกู ข่วยสัตว์วิ่งมาบอลดิเหี้ย โดนไหมนี่ไม่โดน เอ้าโอเค เจอใครมีการแตกให้กูบ้างไอ้สัส นี่ใครมีเหรอวะ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันใช้เท่าไหร่นะ118ป่ะแป๊บมันคือ118ป่ะ แล้วถ้าเป็นโทนี่โค้ดละอะไรมันแพงป่ะวะ โทนี่โค้ดปีนี้
แพงพี่
ก็ไม่แย่นะเว้ยถ้ามีกันแตกคือกูมองว่าถ้ามีกันแตกแม่งล่อได้ทุกตัวนะเอาจริงๆอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นถูกพี่ถ้ามีกันแตกตีได้หมดพี่
กูว่ากูทิมเลยดีกว่าว่ะแป๊บ ใช้ได้ด้วยอันเนี้ย
ถูกต้องพี่ชาย
ทิมเลย โหไอ้เหี้ยแล้วแพงด้วยอะไรสัตว์นั่นนึง
แพงมากครับพี่
มันมีตัวหนึ่งอ่ะอ้าวผมตีไปแล้วนี่หว่า รอกิจเหรอ รอกิจจริงๆเหรอ แต่กว่ามันจะมาปะ มาถ้าไม่ติดก็ไม่ตีละไอ้เหี้ย ถ้าไม่ติดก็ไม่ตีละ อะไรมันไม่ได้แพงมากขนาดนั้นอ่ะมันยังพอรับมือได้อยู่อ่ะ โอเคไหมถ้าไม่ติดเราพอละ กี่ตัวแล้ววะเป๊ป หนึ่งหนึ่งสองสาม
สี่
สามตัว
เอาไม่รวมตัวนั้นใช่สามตัว
คือตีได้สองรอบอ่ะ เสี่ยงเลยสองรอบ ไม่ต้องใช้กันแตก เสี่ยงเอา
ไปตีซ้ำเหรอ แต่พี่ไม่ต้องใช้หรอกพี่ตีซ้ำเพราะว่ารอบเดียวมันจะติดพี่ชาย
มาซื้อแพงด้วยแสดงพลัง300,000กู เอาไอ้เหี้ยเกินมาตัวหนึ่งว่ะ
ไม่เกิดมาพี่อันนั้นอเดยามี่ป่ะพี่
เกิน ไม่เกิน มาไอ้เหี้ย กี่เปอร์เซ็นต์นะเป๊ป
7% ครับพี่ชาย
7% นี่เยอะนะ
ไม่น้อย เอาเว้ย
ดึกเปอร์กูก็ติดมาแล้วไอ้เหี้ย
ถูกต้องพี่
ไป ไป ติด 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 จุ๊บไป เป๊ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
วู้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยมาเด้
สัตว์
วู้
ไอ้เหี้ย แต่ตัวมันถูกเกินอ่ะไอ้สัตว์
พี่ไม่เป็นไรมันเก่งพี่
ตัวมันถูกเกินอ่ะ ขายไปเลยเหี้ยตัวเนี้ยไป
ขายพี่ขาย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 
มาแล้วอะดิ
ผมบอกแล้วพี่ชายพี่ไม่ต้องใช้หรอกตีทรงตีซ้ำ
ไอ้เหี้ย
ทีเดียวมันติดพี่
ดู stat มันดิ สัตว์ อย่างเวอร์ ไอ้เหี้ย ตัวแรก
ตัวเดียวในเซิร์ฟ
ตัวเดียวในเซิร์ฟด้วย
ตีเองกับมือ
ดู มันเป็นตัวที่5เฮ้ยกูดัน
เฮีย
M ยังไงวะดันได้ไหมต้องทำไงถึงจะดันได้ผมอยากดันให้มันเป็นล้านล้านอ่ะ มันทำได้ปะ
มันต้องขายสูงทุกบวกมันนะพี่
กันแตกมาค่อยจัดบวก 9บวก10 ดองไว้เยอะๆแล้วยัด
แล้วต้องมีคนซื้อเรื่อยๆด้วยพี่ <laughs> ผมยังไม่มี
อ๋อคือกูต้องเอาเนี่ยไปตั้งใช่ไหม
ยาวๆ
ใช่พี่
แล้วกูซื้อเองได้ไหมขายเองซื้อเองได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยกูตั้งอยู่อ่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะไม่ได้ปะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะพี่
ใส่แล้วใส่แล้วคนใส่แล้ว
ได้เหรอซื้อเองขายเองซื้อเองขายเองอะนะ
ใช่หรอ